มาอัปเกรดคอมเก่าที่บ้านกันนะครับ เนื่องจากคอมที่บ้านของผมนะเครื่องนี้ที่ผมใช้งานอยู่นะครับ เอส เอส ดี มันใช้ความจุอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ จี บี นะ เนื่องจากผมตัดต่อคลิปเยอะนะครับทำคลิปเยอะผมก็อยากจะได้การอ่านเขียนที่ไวขึ้นก็เลยได้สั่งตัว เอส เอส ดี ของ ADATA รุ่นนี้มาใช้งานนะครับ เป็น ADATA Legend เก้าเจ็ดศูนย์ นะ หนึ่งพัน จี บี นะครับ การอ่านเขียนตัวนี้นะครับอยู่ที่ หมื่นทับหมื่น นะของเก่าของผมนะครับ การอ่านเขียนอยู่ที่ สามพันสองร้อยทับ หนึ่งพันห้าร้อย นะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนตัว เอส เอส ดี ตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ติดตั้ง Windows ใหม่เข้าไปนะ เดี๋ยวมาดูกันหลังจากที่เราติดตั้ง Windows ไปแล้วเครื่องจะไวขึ้นแค่ไหนครับผมไปดูเลยครับ ตัวนี้นะครับก็คือ เอส เอส ดี ADATA Legend เก้าเจ็ดศูนย์ ที่ผมจะเอามาใช้งานนะครับ ตัวนี้จะมี sink พัดลมระบายความร้อนด้วยนะ แล้วก็ตัวนี้ต่อกับตัวไฟเลี้ยงนะครับ สามารถใช้งานได้ตัวนี้จะไม่ร้อนเวลาเราใช้งานนานๆนะครับ ส่วนใครที่จะเอาไปใช้งานกับตัวโน้ตบุ๊กนะครับ ตัวนี้นะเราถอดตัวน็อตออกก่อนนะครับ ถ้าเราใช้กับโน้ตบุ๊กนะถอดตัว sink ออกนะครับ แต่ตัวนี้ผมใช้คอมตั้งโต๊ะไม่จำเป็นต้องถอดตัว sink ออกนะใช้แบบนี้เลยนะครับผมตัวนี้จะเป็นพัดลมระบายความร้อนเวลาเราใช้งานนานๆ ตัวนี้ตอบโจทย์มากนะครับ สายตัดต่อนะครับ สายเก็บข้อมูลต่างๆ ตัวนี้จะไวขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยนะครับ เพราะการอ่านเขียนข้อมูลอ่ะอยู่ที่ หมื่นทับหมื่น นะครับ ตัวนี้เป็นตัว เอส เอส ดี ADATA Legend เก้าเจ็ดศูนย์ เป็น Gen ห้า นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ หลังจากที่เราใส่เข้าไปในเครื่องแล้วนะครับ เครื่องจะไวและเร็วขึ้นแค่ไหนนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ คอมที่ผมใช้งานอยู่สเปคก็ไม่ได้แรงนะครับ ตัวนี้ ซี พี ยู เป็น Core ไอ ห้า Gen แปด RAM สิบหก จี บี การ์ดจอเป็น หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น เอส เอส ดี ตัว ADATA Legend เก้าเจ็ดศูนย์ นะที่เราใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็ต่อกับไฟเลี้ยงนะ เดี๋ยวมาเปิดเครื่องดูกันนะครับว่าเครื่องจะไวขึ้นแค่ไหนหลังจากที่เราอัปเกรดไปแล้วนะครับผม แอดมินต้องการความไวในการใช้งานนะนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาก็ไม่กี่วินาทีนะครับเนี่ยเข้าเครื่องได้เลยนะครับ การทำงานต่างๆ และการอ่านเขียนต่างๆนะครับ speed การอ่านเขียนข้อมูลนะครับ ก็จะไวขึ้นกว่าตัวเก่าเยอะเลยนะครับ ตัวนี้นะ เพราะว่าตัวนี้นะครับ ถ้าของผมเนี่ยนะฮะสเปคเครื่องเนี่ยนะครับบอร์ดของผมเนี่ย เอ็ม ทู อ่ะมันเป็น สามจุดศูนย์ นะ ซึ่งตัว เอส เอส ดี ตัว Legend นะครับ ADATA เก้าเจ็ดศูนย์ ตัวนี้นะครับ ที่มันอ่านเขียนนะหนึ่งหมื่นทับหนึ่งหมื่นมันอ่านไม่เต็มนะ เพราะว่าตัวบอร์ดของผมเนี่ยนะครับมันเป็นบอร์ด สามจุดศูนย์ เนาะนะครับ ตัว ADATA มันเป็น ห้าจุดศูนย์ นะครับ ถ้าเราเอาไปใช้งานนะครับ ถ้าเป็นบอร์ดรุ่นใหม่ๆนะครับ มันก็จะวิ่งได้เต็ม speed นะครับ แต่ของผมเนี่ยมันก็จะ drop ลงเพราะว่าตัวบอร์ดมันเป็นบอร์ดรุ่นเก่านะครับ ที่สำคัญนะครับ ใครนะครับที่อยากจะอัปเกรดตัว เอส เอส ดี นะครับ อยากจะทำให้เครื่องของเราเร็วขึ้น การเล่นเกม การตัดต่อนะครับทำงานต่างๆลื่นไหลขึ้นนะครับ แอดมินก็แนะนำนะครับ ADATA นะครับผม Legend เก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ ตัวนี้นะครับหาซื้อได้กับร้าน ไอ ที ชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับ ADATA Thailand หรือ ADATA นะครับ สามารถเข้าไปหาดูสินค้าได้นะครับ